ประชาธิปไตยบอกว่าพี่น้องประชาชนเป็นเจ้าของอำนาจ เมื่อพี่น้องจะเข้าไปใช้อำนาจก็เลือกผู้แทนเข้าไป เมื่อผู้แทนเลือกเข้าไปแล้ว เราเห็นด้วยไม่เห็นด้วย เราก็มีโอกาสวิพากษ์วิจารณ์ มีโอกาสตรวจสอบ มีโอกาสประท้วงคัดค้าน และเมื่อพี่น้องเลือกไปแล้วเกิดตัดสินใจผิด ครั้งหน้าเลือกกันใหม่ ทำแบบนี้ทำแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ดังนั้นรัฐบาลที่มาจากประชาธิปไตย รัฐบาลที่มาจากประชาชน การบริหารประเทศของรัฐบาลแบบนี้จะต้องเห็นหัวประชาชนอยู่ตลอดเวลา ตรงกันข้ามกับเผด็จการครับ เผด็จการคืออำนาจไปอยู่ในมือของคนไม่กี่คน แล้วคนไม่กี่คนนี้ก็ตัดสินใจแทนคนอื่นๆทั้งหมด คนไม่กี่คนนี้ก็บริหารจัดการอำนาจไปเพื่อผลประโยชน์ของเขา คนไม่กี่คนเหล่านี้มีอำนาจไม่ใช่เอามาให้พี่น้องประชาชน แต่มีอำนาจเพื่อจะมากดขี่พี่น้องประชาชน ประชาธิปไตยอำนาจเป็นของประชาชน เผด็จการอำนาจเป็นของคนไม่กี่คน ประชาธิปไตยประชาชนใช้อำนาจเลือกผู้ปกครองของเขา เผด็จการพวกเขามากันเองตั้งกันเอง ประชาธิปไตยใช้อำนาจกลับคืนประโยชน์ไปสู่ที่ประชาชน แต่เผด็จการใช้อำนาจเพื่อกดขี่ข่มเหงรังแกพี่น้องประชาชน ประชาธิปไตยใช้อำนาจเพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชน พี่น้องประชาชนเป็นคนตัดสินใจ เห็นพี่น้องประชาชนอยู่ในสายตา แต่เผด็จการใช้อำนาจไปโดยไม่เห็นหัวประชาชน ดังนั้นประชาธิปไตยกับเผด็จการจึงแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง เหมือนน้ำกับน้ำมันไม่มีทางผสมปนเปกันได้ พี่น้องต้องแบ่งให้ชัด ประชาธิปไตยอยู่ข้างหนึ่ง เผด็จการอยู่อีกข้างหนึ่ง ไม่มีทางผสมพันธุ์กัน จะบอกว่าเป็นม้ากับลาผสมพันธุ์ให้กลายเป็นล่อไม่ได้ ครั้งนี้ต้องเอาให้ชัด แบ่งกันให้ชัด ประชาธิปไตยหรือเผด็จการ พี่น้องครับ เราก็ปกครองกันมาอยู่ในระบอบประชาธิปไตยกันมานะ อยู่ดีๆ วันที่ 22 พฤษภาคม 2557 ก็มีคณะนายทหารกลุ่มหนึ่ง เข็นรถถังถืออาวุธออกมา และก็เข้าไปยึดสถานีโทรทัศน์ ยึดสถานที่ราชการ แล้วก็ตั้งโต๊ะแถลงข่าวกันบอกว่า เวลานี้เรายึดอำนาจการปกครองได้สำเร็จแล้ว โปรดฟังอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เริ่มมีการบรรเลงเพลง ขอเวลาอีกไม่นาน นะ เรานับเวลาดูแล้วจาก 57 ปีนี้ปีที่ 5 แล้วนะครับ นี่มันนานไหมครับเนี่ย 5 ปีนี้ 5 ปีนี้นานกว่ารัฐบาลจากการเลือกตั้งอีก แล้วบอกขอเวลาอีกไม่นาน ขอเวลาอีกไม่นานเพื่ออะไร เพื่อจะเอาความสุขคืนกลับมาให้พี่น้องประชาชน ผมถามพี่น้องที่อยู่ที่นี่ ถามพ่อค้าแม่ขายที่อยู่รอบๆนี้ 5 ปีนี้มีความสุขไหมครับ ไม่มีความสุขเลย เอามือล้วงกระเป๋ามีเงินเพิ่มหรือเงินลดลงครับ พ่อค้าแม่ขายแถวๆนี้ลูกค้าหายไปเยอะไหม เป็นหนี้เป็นสินกันเพิ่มขึ้นรายได้ลดลงตกงานกันเต็มไปหมด5 ปีนี้พิสูจน์แล้วว่ารัฐบาลเผด็จการทหารไม่สามารถคืนความสุขให้กับพี่น้องประชาชนได้ ถ้าเป็นแบบนี้แล้วเราจะยอมให้เขาเป็นรัฐบาลต่อไปไหมครับ ไม่ยอมแล้วต้องทำอย่างไร ถ้าเราไม่ยอมให้เขาเป็นรัฐบาลต่อเราจะทำไงออกไปขับไล่ไปประท้วงไปทีไรก็จับกันเข้าคุกเข้าตารางหลายคนยังมีคดีติดตัวหมด เดชะบุญเรากำลังจะได้อำนาจนี้กลับมาแล้วหลังจากถูกหัวขโมยกลุ่มหนึ่งขโมยไปเมื่อ 22 พฤษภาคม 57 ขโมยอำนาจของเราไปดื้อๆเอากันตรงไปตรงมานายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันมีพี่น้องคนไหนไปเลือกมาไหมครับ สมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติอยู่ในสภาออกกฎหมายใช้กับเราทุกวัน ช่วงนี้ปั๊มกฎหมายขยันมากนะออกเยอะมากเยอะมากยิ่งใกล้จะหมดเวลายิ่งขยันออกกฎหมายพวกนี้เราเลือกเข้าไปหรือเปล่าครับ แล้วมาทำหน้าที่เป็นผู้แทนราษฎรออกกฎหมายใช้กับราษฎรได้อย่างไร รัฐบาลเราก็ไม่ได้เลือกนายกเราก็ไม่ได้เลือกสภานิติบัญญัติเราก็ไม่ได้เลือกแต่คนเหล่านี้กินภาษีประชาชนเงินรายได้ต่างๆของเขามาจากรายภาษีของพวกเราแล้วยังมาปกครองพวกเราอีกทั้งๆที่ไม่ได้เป็นตัวแทนของพวกเรา นี่คือวิถีทางของพวกเผด็จการจะต้องทำแบบนี้ตลอดวิถีทางของพวกเผด็จการทำแบบนี้เอาอำนาจของเราไปแล้วก็ใช้อำนาจ เพื่อประโยชน์ของพวกเขา เอ๊ะแล้วอยู่ดีๆเขามาคืนอำนาจให้กับเราได้อย่างไร พี่น้องครับคนเหล่านี้ไม่ใช่ว่าอยากคืนอำนาจด้วยความเต็มใจหรอกครับ เพราะถ้าเขาอยากคืนอำนาจด้วยความเต็มใจป่านนี้3 เดือน 6 เดือนเขาออกจากอำนาจไปแล้วเราไปเรียกร้องให้เลือกตั้งเขาให้เราเลือกตั้งนานแล้วนี่อยู่มาตั้ง5 ปีเลื่อนแล้วเลื่อนอีกเลื่อนแล้วเลื่อนอีกจมูกยาวเป็นพินอคคิโอแล้วเลื่อนแล้วเลื่อนอีก สุดท้ายทนไม่ไหวงวดนี้ให้เราเลือกตั้งจริงๆเอ๊ะจะจริงหรือเปล่านะ เหลืออีก14 วันลุ้นกันหน่อยนะคงไม่มีเลื่อนแล้วนะคงไม่มีอุบัติเหตุแล้ว เขายอมให้เรากลับมาเลือกตั้งดูเหมือนว่าขโมยอำนาจไปแล้วแล้วก็เอาอำนาจกลับมาคืนเราแต่พี่น้องครับไอ้พวกขโมยเนี่ยเวลามันขโมยของมันไม่คืนของง่ายๆหรือถ้ามันจะคืนของกลับมามันก็คืนกลับมาไม่ครบ ครั้งนี้คือการคืนอำนาจกลับมาให้พี่น้องประชาชนแต่คืนมาไม่เต็ม 100% มันไม่เต็ม 100% ตรงไหนเราลองไปหยิบรัฐธรรมนูญ 60 มาดูก็จะพบคำตอบทันทีว่าเขาคืนอำนาจให้เราไม่เต็มส่วน เอากันง่ายๆอย่างนี้นะครับสภาผู้แทนราษฎรมี500 คน สภาผู้แทนราษฎร500 คนมาจากการเลือกของประชาชนคนไทยที่มีสิทธิเลือกตั้งประมาณ50 ล้าน คน 50 ล้านเลือกผู้แทนของตัวเอง 350 คน 500 คนบวกปาร์ตี้ลิสต์เลือกไป 500 คน แต่ว่ารัฐธรรมนูญชุดนี้ให้มีวุฒิสภาอีก 250 และวุฒิสภา 250 บังเอิญว่ามาจากการเลือกของหัวหน้าคสช.คนเดียว แล้วหัวหน้าคสช.ก็คงขวยเขินก็เลยไปตั้งพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณให้มาเป็นประธานกรรมการสรรหาแต่ไม่ว่าจะประวิตรคัดประยุทธ์เลือกประยุทธ์คัดประวิตรเลือกใครก็ตามสองคนนี้ก็คือคนเดียวกันนั่นแหละ ดังนั้น 250 คนของสวกลายเป็นคนหนึ่งคนเป็นคนเลือกว่าจะให้ใครเป็นแต่ 500 คนผู้แทนราษฎร 50 ล้านคนเราไม่ได้เราเป็นคนเลือกนั่นแสดงให้เห็นว่าความไม่ยุติธรรมเกิดขึ้นแล้วในรัฐธรรมนูญฉบับนี้ ประชาชนคนไทยซึ่งเป็นเจ้าของอำนาจสูงสุดของประเทศนี้ได้เลือกผู้แทนของตัวเอง 500 คนแต่หัวหน้าคสช.ซึ่งเป็นเผด็จการมาจากการยึดอำนาจขโมยอำนาจของเราไปเมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม 57 งวดนี้จะขอเลือกสวคนเดียว 250 คน แล้วรัฐธรรมนูญฉบับนี้ก็ผสมปนเปกันอีกเอาไอ้สองสภานี้มาผสมกัน เป็น 750 แล้ว 750 ก็จะไปเลือกคนคนหนึ่งมาเป็นนายกรัฐมนตรี แต่เดิมมาโดยทั่วไปเนี่ยเขาก็จะเอา 500 คนไปเลือกนายกใช่ไหมถ้าพรรคอนาคตใหม่ได้ 251 ธนาธรเป็นนายกไปแล้ว แต่งวดนี้มันไม่ใช่เช่นนั้น มันไม่ใช่เช่นนั้นเพราะเขาเอาไอ้สว 250 มารวมด้วย ดังนั้นพรรคไหนอยากได้เป็นนายกรัฐมนตรีต้องรวบรวมให้ได้ 376 376 ก็บังเอิญว่าพรรคการเมืองที่เข้าแข่งขันครั้งนี้มีพรรคหนึ่งที่ชื่อเหมือนนโยบายรัฐบาลชุดปัจจุบันลงเลือกตั้งด้วย แล้วพรรคนี้ก็บังเอิญอีกเสนอชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็บังเอิญอีกว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นหัวหน้าคสช.และหัวหน้าคสช.เป็นคนเลือกสวทิ้งไว้250 คนแล้วก็บังเอิญอีกว่าไอ้500บวก250มารวมกันแล้วจะไปเลือกนายกแล้วแบบนี้หวยที่ออกใครจะเป็นนายกครับเนี่ย พี่น้องว่าใครจะเป็นนายกเนี่ยบวกลบคูณหารมาอย่างนี้มาแล้วใครจะเป็นนายกรัฐมนตรี ถ้าวาดภาพเป็นการกีฬาแข่งขันวิ่งแข่งกัน100 เมตรนะ หัวหน้าพรรคแคนดิเดตนายกแต่ละพรรคเขาออกสตาร์ทกันที่จุดเดียวกันหมด แต่มันมีพรรคการเมืองพรรคหนึ่งที่เสนอชื่อพลเอกประยุทธ์และก็ตัวพลเอกประยุทธ์เองเนี่ยตัวเองวิ่งนำไปก่อนแล้วครับเพราะมีอยู่ในกระเป๋า250แต่คนอื่นมีอยู่ที่ศูนย์ แสดงว่าพรรคของเขาขออีก100เศษ125ใช่ไหม วินแล้ว เขาขออีกนิดเดียววินแล้ว นะนี่คือการคืนอำนาจมาให้พี่น้องประชาชนแบบไม่เต็มส่วนนี่คือการคืนอำนาจกลับมาให้พี่น้องประชาชนเพื่อต้องการจะสืบทอดอำนาจต่อโดยใช้การเลือกตั้งวันที่ 24 มีนาคมนี้เป็นเครื่องมือ พี่น้องครับแล้วพวกเราจะทำอย่างไร ผมขอให้พี่น้องประชาชนอย่าสิ้นหวังอย่าหดหู่อย่าท้อแท้ถ้าเราเห็นกติกาแบบนี้แล้วเราบอกว่าโอ้โหอาจารย์อย่างนี้จะไปเลือกตั้งทำไมเลือกไปไม่มีประโยชน์เลือกไปแล้วแพ้เขาตั้งแต่ในมุ้งเขาออกแบบกติกาให้พวกเขาสืบทอดอำนาจหมดถ้าพี่น้องคิดแบบนี้เมื่อไหร่ผมเป็นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผมถูมือลูบปากสบาย เขาทำแบบนี้ออกกติกาแบบนี้